โอ้ยสบายดีพี่น้องมาหาเห็ดละโงกมานี่นะเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วอ้าตะงามขนาดพี่น้องเห็ดละโงกงามงามนี่นะรักคู่กันคู่กันเห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็ดละโงกเห็ดละโงกมาจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อเห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงกดอกนี้ใหญ่ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องโอ้หมู่นี้มีสิสองดอกบ่ใหญ่จังเลยเห็นได้กระตาเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วทุกคนเห็นอีกแล้ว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 มาพ่อไข่พ่อแม่พี่น้องมาพ่อไข่เห็นบ่อ้าชะอีกเห็นอีกแล้วทุกคนเห็นอีกแล้วมาเห็นอีกแล้วทุกคนมาเห็นอีกแล้ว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 ทุกคนเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วสองดอกพี่น้องสองดอกอยู่นำกันเห็นแล้วทุกคนเห็นเห็ดตับเต่าพี่น้องไหนเห็ดตับเต่าอืมเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ่งอะไรทุกคนเห็นอีกแล้วจ้ะทุกคนเห็นอีกแล้วอีเหลืองป่ะจ้าบันอีเหลืองจ้ามาเห็นเห็ดดินจ้ะพี่น้องเห็ดเห็ดดินดอกจุ่มๆจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้สงสัยน้ำถือกล่องแล้วกล่องมัวๆเห็นนี่แหละทุกคนโอ้ยกล่องเป็นยังบ้านจับตัวนี้ว้าดอกสีส้มงามงามทุกคนเห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็นอีกแล้วเห็ดละโงกเหลืองจ้า เห็ดละโงกเหลืองจ้า เห็ดละโงกเหลือง เราอยู่ทางหลัง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องนี่ เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่ มามาโอยมาโอยเจ๊กูสีเอาอัน อ้าวกูจะได้หมดเนี่ยมาดูดิ พอมันคือได้แต่สีขาว
อันนี้มันเห็ดขาวในเหงาเราไปเอา
ชั่วขนาดหัวได้แต่เฮ็ดแต่โงกขาว
เห็นไหม
คุณมันได้ไม่น่าจะบ้านเขา
มันจะบ้านเห็นบ่
เห็น
สวยมาก
เด้อกูไม่มีแค่นี้
สวยมากพี่น้องสวยมาก
พ่อของข้า
อย่ามาบิ้วนะเออเอาในเออบิ้วได้นะนะ งามงามพี่น้องงามงาม เออ งามงามพี่น้องงามงาม งามงามพี่น้อง
ที่เราจะเดี๋ยวมันออกถ้าการจะเอาแดงๆแดง
ว้าทุกคนทุกคนเห็นอีกแล้วจูมบักใหญ่ทุกคน
สองอัน นี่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 
สามดอก
สอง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 
อย่าบังนะทุกคน อย่าบังนะ อ่างามงามทุกคน
โอ้ยอันนี้อยู่ในหัวใช่ไหม หาเด้อหาเด้อ
ที่ลูกข้าพเจ้า จ้าทุกคนสามดอกจ้าเห็ดละโงกเหลืองสามดอกจ้า สามดอกสวยๆ ทุกคน เห็นอีกแล้วทุกคนจ้า ดอกงามงามสองดอกสองดอก สองดอกจ้ะทุกคนสองดอก แล้วก็มาอีกดอกหนึ่งทุกคนดอกหนึ่ง ว้าย ตื่นตกใจทุกคน ตกใจ ตกใจหมดอ่ะแบงอันนี้ และก็มีไข่ด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มีไข่ด้วย ว้าเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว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 
เอาดอกนี้ก่อนนะเอาดอกนี้ก่อน ดอกแม่
ชะ ชะ ดอกไงนี่ทุกคน
ดูสีดอกสีดอก
ดอกไงดอกไงสี่ดอกทุกคนสี่ดอกบักใหญ่ตัวที่เขาถ่ายก็มีพี่น้องเอ้ยตัวที่บริถ่ายก็มีมาแต่ญาติกันมาหลายคนพี่น้อง นี่นะ ถ้ากันมาแจกแจก เฮ็ดแต่กันเรือกระตาเนี่ยมึงเนี่ยนี่
คือที่แค่น้ำ
นี่นี่เบิ่งเฮาได้นี่พี่น้องนี่นะเฮาจัดออกนี่นะทุกคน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 เฮ็ดแต่ละคน
อย่าถ่ายเขากูบ้านเผลออยู่บ้านเพียงกูคันหัวดิ
คักคักคักทุกคนคัก
มาจองเอาให้ปัว
ค่ะทุกคนนี่เป็นผลงานที่ได้เนาะยังมีตาหนึ่งอยู่นอกบ่แล้วเข้ามาทุกคนอันนี้มันจูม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 คัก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 